น้ำตาของอ้ายมันไหล เห็นภาพ โอ้ ข้าวอยู่นาก็เป็นหมากดีดอก โอ้ย ข้าวก็บ่ถือว่าล้มหลาย ส่ำนี้แม่นนอนอยู่ก็แล้วดอก ข้าวน้อยๆจั่งซี้ เกี่ยวยามใดก็แล้ว นั่งพักผ่อนก่อนดอก <sighs> ลายส่งมา น้ำตาของอ้ายมันไหล
โอ้ยยังนั่งร้องเพลงเสืออยู่ฮะนี่
เห็นภาพน้องโพสต์ส่งให้
คือว่ามาเกี่ยวข้าวละทิศคือบ่เห็นเกี่ยว
โอ้ย ภาษาข้าวน้อยๆหนึ่ง เกี่ยวยามใดก็ได้แม่นนอนอยู่ก็แล้วเดะแม่อยู่นี่
โอ้ยก็แม่นนั่นแหล้วคันเกี่ยวคนมันบ่เกี่ยวนั่นแหละมันจังบ่แล้ว เฮ็ดจังไหนล่ะมึงจังไหนสิได้เมียเอาบุญ
เอา
ว่าเจ้าของเกี่ยวเก่งกับลูกขึ้นมาเกี่ยวถ่ะแม่
ให้แม่เกี่ยวก่อนเลย
บ่เกี่ยวก่อนไม่ได้ดอกปันกันเลย
เดี๋ยว ลูกสิแบ่งให้
เออปันกัน
เดี๋ยวสิแบ่งให้คนละ3 ก้าว นี่แม่เอา3 ก้าวแรกนี่
เออ
หนึ่ง
แบ่งให้มันพอกัน
สอง สาม
เออ
นี่ของแม่ นี่
เออ
ของแม่เด้อ
แบ่งปันกันเลย
อันนี้ของลูก หนึ่ง สอง สาม อันนี้ของลูกนี่
เออเอา ผู้ใด
แม่ คันลูกแล้วก้อนนี่หนานี่3 ก้าวนี่ ลูกสิมีเอาบุญเด้ แต่ว่าคันลูกบ่แล้วนี่ ลูกบ่เมีย
โอ้ยภาษาเกี่ยวเข่าซ้ำนี่ บ่รู้จักบ่ว่าแชมป์เกี่ยวเข่านี่ จังไหนจังสิมาสู่แม่ได้บักทิดเอ้ย
โอ้ย แม่บ่สู้ผมดอก แม่นผมนอนอยู่กันแล้วที่เขาซ้ำนี่แหม
นอนอยู่กับสร้าง
มาลองเบิ่ง
มาลองเบิ่งกันก็ได้ ว่าสิเป็นจังได
ไผที่ฮอดก่อนไผไผฮอดกกติดต้นแดงนั่นถือว่าชนะ
บ่ย่านคือกันนั่นล่ะสาเกี่ยวเขาซื่อ ผู้ใดสิเก่งก่อนกัน
เกี่ยวไว้เด้อ
แม่แล้วก่อนแม่ก็สิเมียสดข้าวปุ้นแซ่บๆอยู่เฮียนเด้อ ไปสิแล้วก่อนกัน หน้าไผหน้ามันเด้อ
แสงแดดแผดเผาหน้าดำ แสงแดดแผดเผาหน้าดำ นี่เกษตรกรรมของชาวนาคนไทย
แม่ พ่อมาแม่ เจ้าเฮ็ดหยังอยู่
เออ บ่เป็นหยังแม่บ่ว่าคันมึงแล้วมึงก็ฟ้าวเมียสดข้าวปุ้นโลด
เจ้าคือเสื้อซ่าแท้แม่
กาละครั้ง
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกระต่ายหนึ่งตัว กับเต่าแก่ๆหนึ่งตัว
โอ้ยมาท่านแก่เด้อ
แม่นบ่ล่ะแต่ว่าบ่ทันแก่คือ เกี่ยวซ่าแต่เขา <laughs> แข่งขันกันแล่น
เออ
เต่านี่มันแล่นช้าๆดิแม่
เออ
มันสิย่างมับมับมับช้าๆ แต่ว่า กระต่ายนี่มันเต้นเร็วเด้มันสิเต้นย้วยย้วยย้วยเด้
เออ
คือเฮาอะล่ะนี่ สมมุติว่าลูกเป็นกระต่ายแม่นบ่
แม่นแม่น
แม่ก็เป็นเต่าแม่นบ่ กระต่ายนี่มันเร็วดิแม่บัดนี้กระต่ายสิชนะดิบัดนี้
เออ เออ
บ่แม่นเต่าดิ
ชนะกับชนะ ตามข้อตกลง
แต่ว่าคันแล้วก่อนนี่คือลูกเว้าคำใดคำนั้นคันบ่แล้วลูกสิบ่เข้าเมียบ้านเอาบุญสิบ่เข้าเมียในบ้านเอาบุญเด้
เออ
ให้มันแล้วลูกจังสิเข้าเมียดิแม่
ละอันละ
มาตามมาแม่เร็วๆ
ตามข้อตกลง ฮะ
จังซั่นลูกสินอนท่าเด้อแม่เด้อ
อ้าวนอนทาโลด
ให้แม่เกี่ยวมาเด้อ
ตามข้อตกลงล่ะ
ตามมาแม่ตามมา
ทิดเอ้ยทิด ลูกเด้อ แม่แล้วแล้วเด้อแม่สิเมียกินข้าวปุ้นแล้วเด้อ โอ้ยอยากหัว จังไหนจังไหนเต่าแก่ๆคือแม่กับสนะคือเก่าล่ะทิดเอ้ยอย่ามาคุย
เฮ้ย โอ้ยว่าสินอนนี่เรียนหลับอีหลีแม่เอ้ย
โอ้ยนี่แล้ว
คันลูกบ่หลับแม่ว่าท่านผมดอก
กันนั่นแหละมันย้อนมันนอนดีนั่นแหล้วมันจังบ่แล้ว นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าความประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งความพ่ายแพ้เด้อบักทิด มึงจำไว้ <laughs>
ว่าซั่นติแม่ คันลูกบ่หลับนั่น แม่บ่ทันรู้ดอก
แม่แล้วแล้วแม่สิเมียกันเด้อทิดเอ้ยบาทนี่เมียสดข้าวปุ้นบ๊ายบาย
เอาแล้วติแม่
เมียแล้วแล้วแล้ว
เอาแม่
ฮะ
อย่าเฝ้าเมีย
เป็นหยัง
ข่อยว่าข่อยพ้อฮู้กบอยู่น่ะอยู่ไสล่ะฮู้กบนี่
หูกบโอ้นี่เด้หูกบแม่
เดี๋ยวก่อนนะ
เอาเสียมมาก่อนดิเอาเสียมมาก่อน
เสียมติเดี๋ยวนะ
เออเสียมมา จกเบิ้งทีจกเบิ้ง โอ้
โอ้
ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้
เดี๋ยวนะ
ยบ่ทันซ้ำบ่ทันซ้ำ
ได้ไป
บ่มีบ่ได้บ่ได้บ่ได้ถ้ามันออกมาฟาดรถอาทิตย์บัดนี้เด้อจกเบิ้งกันน่ะ จกเบิ้งตีเลยที
อยู่บ้านมาที่นี่
มือแม่มือแม่เออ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 
ไปแม่ฉันเอาเมียปนเมียออมเด้อ
เออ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 
แม่ปนแล้วจงไว้ให้ลูกกินน้ำเด้อ
ตะวันแดงส่องแสงเมฆาตะวันแดงส่องแสงเมฆาข้าวเหลืองเต็มนาเป็นตาอ่อนซ้อนค่ำลงนกกาบินว่อน ค่ำลงนกกาบินว่อนเราเกษตรกรพักผ่อนกายาเราเกษตรกรพักผ่อนสาเด้ออา